สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันหยุดในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ตัวเหรียญต่างๆนะครับ ในเหรียญ top สิบ จากเว็บ coingecko dot com นะครับ ส่วนใหญ่นี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ แทบทุกตัวเลยนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนำโดยตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Ethereum บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี เอ็น บี หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัว Stablecoin Solana นะครับ บวกไป ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Cardano บวกไป สี่จุดหนึ่ง นะครับ เอ็ก อาร์ พี บวกไป สามจุดสอง Avalanche บวกไป เจ็ดจุดสี่ Terra นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บยาวนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะสำหรับตัว Terra นะครับ เชียร์มากเลยตัวนี้นะครับ ก็บวกไป สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Polkadot บวกไป สองจุดสี่ นะครับ Doge กับ Shiba นี่ก็บวกอยู่นะครับ แต่ว่า Shiba ในราย เจ็ด วันนี้ก็ติดลบอยู่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญไทยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเหรียญครับนะครับ เหรียญครับนี่ก็หลังจากที่ตกลงไปหนักนะครับ จากไฮเดิมนะครับที่ประมาณ ห้าร้อย นะ ตกลงไปหนักถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนนี้ราคาก็เหมือนกำลังจะกลับมาทะลุตัวแนวต้านถัดไปแล้วก็จะทะลุตัวไฮเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยแนวต้านที่ผมตีไว้นะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ในรายวันวันนี้นะครับ เหรียญครับ สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ โลของวันหรือว่าต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทะลุแนวต้านที่ตัว สามร้อยห้าสิบสี่ ที่ผมได้ตีไปแล้วนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ลุ้นทะลุตัวแนวต้านที่ สี่ร้อยสิบ ถามว่ามีลุ้นที่จะทะลุตัว สี่ร้อยสิบ ได้ไหมนะครับ ในวันนี้ ถ้าดูจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังตัดขึ้น ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลงเลยนะครับ ก็เป็นพอเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็เสี่ยงที่จะร่วงลงมาชนแนวรับนะครับ เพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะครับ อยู่ในโซนเริ่ม overbuy นะครับ หรือว่ามีการซื้อมากเกินไปนะครับ ถามว่าจะทุบเหมือนกับวันที่มันทุบจาก ห้าร้อย ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะ เพราะวันนั้นเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ นี่พุ่งเกือบไปถึงร้อยเลยนะครับ พุ่งไปถึงประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ แต่วันนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ แม้ว่าราคาขึ้นไปเกือบ สี่ร้อย นะ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ถือว่า overbuy นะครับ ก็คือมีการซื้อมากเกินไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมากเกินไปที่ทะลุไปถึงเกือบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ยังมีลุ้นนะว่าราคาจะทำราคาที่ไปต่อได้นะครับ คราวนี้ฐานเนี่ยที่มันย้ำๆอยู่นะครับ ฐานหลักๆนี้ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ นะครับ อาจจะมีตกลงมาไหมนะครับ อาจจะมีตกลงมาเหลือประมาณ สามร้อย แล้วไปต่อได้นะครับ คราวนี้เนี่ยอยากให้ดูตรง ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ที่มันเป็น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมนิดนึง อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ อาจจะมองว่าเป็นแนวรับได้นะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แนวรับหลักๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หรือว่าประมาณ สามร้อย ก็ได้นะครับ ถ้าใจร้อนที่อยากจะเข้า คราวนี้แนวรับถัดไปที่ตีไว้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ถ้าจะเข้าแนะนำให้เข้าที่ตรงแนวรับดีกว่า โอเค มาดูตัว Technical Analysis นะครับ ในรายวันสำหรับเหรียญครับ ก็มีแรงซื้ออยู่ สิบห้า ตัวนะครับ เป็นกลางอยู่ สิบ ตัว แล้วก็ให้ sell ตัวเดียวนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนเดิม เหมือนกับ Time Frame Day นะครับ ก็คือส่วนใหญ่นะครับ ให้ buy สิบห้า ตัว แล้วก็เป็นกลาง สิบ ตัวนะครับ ให้ sell หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือเหรียญครับตอนนี้เนี่ยมีแรงซื้อมากนะครับ indicator ส่วนใหญ่ก็ buy อยู่ สิบห้า จาก ยี่สิบหก ตัวนะครับ อ่า อีกเหรียญนึงก็คือเหรียญซิกนะครับ ที่ผมได้ตีแนวรับแนวต้านไว้นะครับ มี Time Frame Day นะครับ อ่า ที่ผมได้ตีแนวรับแนวต้านไว้นะ ตอนนี้นะครับ ราคาปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด หรือว่า แปด กว่าๆบาทนะครับ แนวต้านที่ผมตีไว้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง บาทนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะลุ้นว่าทะลุตัว เก้าจุดหนึ่ง บาทไปได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปดูนะครับ แท่ง day ประมาณ สอง แท่งนะครับ สองถึงสาม แท่งนะ ที่มันชนตัวประมาณ เก้า บาทนะครับ แล้วก็ราคาเด้งลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังราคานะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับกำลังขึ้นจะไปพิสูจน์ว่าสามารถเบรกตัวแนวต้านที่ เก้าจุดหนึ่ง แล้วไปต่อได้ไหมนะครับ ซึ่งต้านถัดไปจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับสำหรับเหรียญซิก คราวนี้ใน เอ็ม เอ ซี ดี รายวันเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะขึ้นได้ต่อนะครับ เพราะว่าเหมือนจาก สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ มันมีแนวโน้มว่าจะตัดลงใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันกำลังจะตัดขึ้นนะครับ เส้นสีฟ้ากำลังชนตัวเส้นสัญญาณไปแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเริ่มมีแรงซื้อนะ มีแรงซื้ออยู่โอเคเลยนะครับ หกสิบสอง มาดูตัว Sto อาร์ เอส ไอ กันบ้างนะครับสำหรับเหรียญซิก อ่า Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะครับ ก็พุ่งขึ้นมาถึงประมาณ แปดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็อยู่ตรงบนสุดของตัว curve นะครับ ของตัว wave นะฮะ wave ก็คือเป็นคล้ายๆลูกคลื่นนะครับ จะสังเกตว่าถ้ามันอยู่บนๆเนี่ย มันก็มีแนวโน้มว่าจะตัดลงใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะย่อตัวลงมาหน่อยนะครับ แล้วค่อยไปต่อนะครับ ถ้าถ้าเราดูตาม Sto อาร์ เอส ไอ นะ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ถ้าเราดูยึดตัวตามตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็คือมันกำลังจะทำราคาตัดขึ้นนะครับ อาจจะไปถึงตัวแนวต้านที่ เก้าจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วค่อยดูกันอีกทีว่ามันจะย่อลงหรือว่าจะไปต่อนะครับ ถ้าจะเข้าผมแนะนำให้เข้าตรงที่ตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดจุดหก นะครับสำหรับเหรียญซิก มาดูตัว Technical Analysis ของเหรียญซิกกันบ้างนะครับ โอ้ อยู่ในเข็มชี้ไปที่ Strong Buy เลยนะครับสำหรับเหรียญซิกนะ อ่ะเหรียญ SIX นะครับ indicator นะครับ แนะนำให้ buy นะครับ สิบเจ็ด ตัวนะครับ ก็คือมันมีแรงซื้ออยู่ สิบเจ็ด ตัวนะครับ เป็นกลางอยู่ เก้า ตัวนะ ถึงแม้ว่าตัว indicator ที่ผมดูจากกราฟนะมันจะไม่สวยเท่าของเหรียญ KUB นะครับ แต่ว่า indicator โดยรวมนะสวยกว่านะครับ ก็คือไม่มีตัวไหนให้ขายเลยนะสำหรับ time frame day ใน time frame สี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงนี้ก็คือมีแรงซื้อเยอะนะ strong buy นะครับ ให้ซื้อ สิบหก ตัวนะครับ เป็นกลางอยู่ สิบ ตัวนะครับสำหรับเหรียญ SIX ก็ถ้าจะเข้าแนะนำนะครับ ให้เข้าที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ หรือว่าเส้นสีแดงที่เราเปิดมาจากตัว Indicator ซี ดี ซี Action Zone นะครับ อีกตัวนึงก็คือ JFIN นะครับ JFIN เนี่ยจะ pattern คล้ายๆตัวเหรียญ SIX นะครับ ก็คือผมตีแนวต้านไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็ได้แตะตัวต้านแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ผ่านนะ ก็คือจะสังเกตว่าประมาณตั้งแต่ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ราคาก็ได้วนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย จนถึง แปดสิบ กว่านะครับ โล แปดสิบ ขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อย แล้วก็ร่วงนะครับ โล แปดสิบ ขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อย แล้วก็ร่วงนะครับ ก็ต้องลุ้นนะว่ามันจะทะลุแนวต้านที่ หนึ่งร้อยสาม บาทได้ในตอนไหนนะครับ เพราะว่าแนวต้านถัดไปนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ อ่ะคราวนี้ตัว JFIN นะครับใน Time Frame Day จะสังเกตว่านะครับเส้น Indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ได้ทำการตัดขึ้นนะในโซนนี้นะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ก็ได้นำตัวเส้น Signal นะครับ แล้วก็มันมีแรงซื้อก็คือตัว อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ แล้วก็ Indicator ตัว Technical Analysis เนี่ยก็มีแรงซื้ออยู่ สิบห้า ตัวนะครับ จากที่ผมไปดูมา ก็ลุ้นทะลุนะว่าจะทะลุตัว หนึ่งร้อยสาม บาทได้ไหมนะครับ แต่ถ้าจะเข้านะผมแนะนำให้รอดีกว่านะ อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้นะครับ เพราะมันอาจจะร่วงตกลงไปประมาณ แปดสิบ บาทได้นะครับ ถ้าเราดูตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ก็คือโซนตรงนี้นะนะครับ ถ้าจะเข้าแนะนำให้เข้าที่โซน อี เอ็ม เอ สิบสอง ก็คือประมาณ แปดสิบสาม บาทนะครับ มาดู Sto อาร์ เอส ไอ กันบ้างนะครับ indicator อีกตัวหนึ่งที่ผมดูบ่อยนะครับอ่า Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเราเทียบตาม Sto นะในรายวันนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่จะย่อตัวลงอีกหน่อยนะครับ แล้วค่อยไปต่อ แต่ถ้าดูตาม เอ็ม เอ ซี ดี อันนี้ก็ pattern จะคล้ายๆกับเหรียญ SIX นะครับ ก็คือมีอยู่สองทางเลือกนะว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์กันไปก่อนดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าดีกว่านะครับ เพราะว่าตกรถนี่ดีกว่าติดดอยนะครับ โอเค มาดูที่ตัว Technical Analysis ของตัว JFIN นะครับ ก็ Time Frame Day นะครับ มีสัญญาณให้ buy สิบห้า ตัวนะครับ เป็นกลางอยู่ สิบ ตัว แล้วก็ขายตัวเดียวนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ให้ buy สิบห้า ตัวนะครับ เป็นกลางอยู่ สิบ ตัว แล้วก็ให้ขายแค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับโดยรวมสรุปในวันนี้นะครับ ก็คือให้รอเข้าที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ทั้ง สาม ตัวนะ หรือว่าเข้าที่แนวรับจะดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งเข้าในราคานี้ เพราะว่าตอนนี้เหมือน indicator กำลังชี้ว่ามันกำลังเลือกทางอยู่นะครับ ว่าจะ ผ่านตัวแนวต้านได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านได้ก็มีลุ้นว่าจะไปต่อนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้มีลุ้นว่าจะย่อลงอีกนะครับสำหรับ สามเหรียญไทยนะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ